หากคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่มีความสปอร์ต โฉบเฉี่ยวประหยัดน้ำมันและขับขี่ได้อย่างมั่นใจ Honda Civic 2026 คือคำตอบที่คุณรอคอยการกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันล่าสุดของ Civic ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นสปอร์ตซีดานยอดนิยมไว้ได้อย่างลงตัว ทั้งรูปลักษณ์ที่ปรับใหม่ให้ดูพรีเมียมทันสมัย ภายในห้องโดยสารที่ยกระดับความหรูหรา พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง เหมาะกับทั้งคนทำงานนักศึกษา หรือแม้กระทั่งครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถคันเดียวจบครบทุกความต้องการ ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเล็กพร้อม Daytime Running Light ที่ออกแบบให้ดูกว้างและทรงพลังขึ้น ฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเสริมลุคสปอร์ต มาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 17-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยตัวรถมีความยาวรวมประมาณ 4,675 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,800 มิลลิเมตร และความสูง 1,415 มิลลิเมตร ทำให้รถดูปราดเปรียวแต่ยังคงความมั่นคงในการขับขี่บนท้องถนน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่จะสัมผัสได้คือความกว้างขวางและการจัดวางอุปกรณ์ที่เป็นระเบียบ แผงแดชบอร์ดเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความล้ำสมัยด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วในรุ่นสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose มีให้ในรุ่น RS ขึ้นไปเบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้สีดำหรือสีเบจขึ้นอยู่กับรุ่น ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวา หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ความเร็วหรือการแสดงผลระบบ Honda Sensing ที่พัฒนามาอย่างแม่นยำยิ่งขึ้น Honda Civic 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 176 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีโหมดขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Econ และ Sport รองรับน้ำมัน E85 ช่วยให้ผู้ใช้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการใช้งานระยะยาว การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้นทั้งในรอบต้นและรอบกลาง ให้ความมั่นใจในการเร่งแซงหรือขับบนทางด่วน ช่วงล่างของ Civic 2026 ยังโดดเด่นเช่นเคยด้วยการปรับจูนให้เกาะถนนดีขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลขณะขับขี่ในเมือง ระบบการสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยดูดซับแรงสะเทือนได้ดีแม้ในถนนขรุขระ พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำและคมมากขึ้น ให้ความรู้สึกในการควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็พัฒนาให้เงียบขึ้นด้วยวัสดุกันเสียงรอบคัน ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Civic 2026 ติดตั้งระบบ Honda Sensing ครบชุดในทุกรุ่นย่อยประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว และระบบไฟสูงอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งระบบเบรก ABS EBDBA ระบบควบคุมการทรงตัวและกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาในรุ่นท็อป อีกหนึ่งความน่าสนใจของ Civic ปี 2026 คือการให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้โดยสารด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารหลังช่องชาร์จ USB Type C และพนักวางแขนตรงกลางที่มีที่วางแก้วน้ำ เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกล และการเก็บสัมภาระด้านหลังก็ยังคงจุได้มากกว่า 400 ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหลายใบหรือของใช้ประจำวันของครอบครัว Honda ยังเน้นย้ำถึงความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมของ Civic รุ่นนี้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพการจราจร ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับรถยนต์ซีดานเทอร์โบขนาดกลาง และด้วยค่าการปล่อยคาร์บอนต่ำกว่าเกณฑ์ จึงสามารถเข้ารับสิทธิประโยชน์ภาษีได้ตามนโยบายรัฐบาล ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา Honda Civic ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และมีแพ็กเกจรับประกันที่ครอบคลุมยาวนาน Honda รับประกันคุณภาพรถยนต์ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร และสามารถขยายแพ็กเกจดูแลเพิ่มได้ตามต้องการ ซึ่งเพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ใช้ได้ในระยะยาว เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Toyota Corolla Altis หรือ Mazda 3 Honda Civic ยังคงได้เปรียบเรื่องสมรรถนะความนุ่มนวลในการขับขี่และภาพลักษณ์ที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในหมู่คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งดูดี ขับสนุกและไม่กินน้ำมัน Civic 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งอารมณ์และเหตุผล หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนรถใหม่หรือมองหารถคันแรกที่ให้ได้มากกว่าความคุ้มค่า Civic 2026 คือตัวเลือกที่ควรลองสัมผัสด้วยตัวเอง อย่าลืมทดลองขับที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณ เพื่อสัมผัสความต่างของ Civic รุ่นใหม่ด้วยตัวคุณเอง และถ้าคุณชอบวิดีโอรีวิวแบบเจาะลึกแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Auto Thai Garage รีวิวของเราด้วยนะครับ เราจะมีการรีวิวรถรุ่นใหม่ทั้งญี่ปุ่นและยุโรป รวมถึงเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละรุ่นให้คุณได้รับชมก่อนตัดสินใจซื้อ Civic ไม่ใช่แค่ชื่อรุ่นแต่เป็นประสบการณ์ของความมั่นใจในการขับขี่ และในเวอร์ชัน 2026 นี้ Honda ยังยืนยันความเป็นผู้นำในตลาดซีดานอีกครั้ง รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ดีไซน์แต่ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยที่ทำให้ชีวิตการขับขี่ของคุณสะดวกและปลอดภัยขึ้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้หากคุณชอบการรีวิวสไตล์นี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่จาก Auto Thai Garage รีวิวทุกสัปดาห์เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วพบกันบนถนนกับ Honda Civic 2026 สุดยอดซีดานแห่งอนาคต